ครับท่านผู้ชมครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <laughs> วันนี้ก็เอกปะครับ กำลังมาครับป่ะ <laughs> ดีชาวบ้านเขาถามครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่การตกปลาหากินอีกครั้งนะครับ กับช่องตกปลาหากินครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ที่หมายเดิมทริปที่แล้วครับ หมายนี้คลิปก่อนหน้านี้เคยมาแล้ว มันมืดซะก่อนครับคลิปที่แล้ว คลิปนี้ก็เลย ขอลองมา แก้มือดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะลองใช้ตัวนี้ครับกบยางดูก่อน นะครับกบยางตัวเล็กๆครับกบยางแก้คันจิ๋วครับ ลองดูว่าเวลาประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยนะ เราจะทำแต้มได้กี่แต้มนะครับ สำหรับผมก็ต้องขอฝากนะนะครับติดตาม รับชมผลงานด้วยนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับนานาที่เพิ่งรับชม นะครับ ชอบหรือไม่ถูกใจอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวจะพยายามหาผลงานมาให้ชมครับ สำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมดูครับว่าเราจะมีผลงานไหมกับกบยางตัวนี้ครับ กบยางแก้คันจิ๋ว ไปครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนครับ เป็น สะพานนะ ก็ใช้กบยางตัวเล็กๆดูก่อนครับ ว่าปลามันตัวไม่ใหญ่ครับท่านผู้ชม ที่นี่ตัวเล็กครับ โอ้ ขึ้นสูงไปหน่อยครับ โอ้กัดครับกัดแรงท่านผู้ชม ดู ดู โอ้กัดแรงมาก ฮะ ก็ส่งแล้วนะแต่ไม่อยู่ครับ เสียดายครับตัวแรกหลุดไปแล้ว กัดครับกัดอยู่นี่ไงโอ้โหเหยื่อมันจมน้ำครับท่านผู้ชม แล้วมันกัดเลยครับ แต้มแรกมาแล้ว นี่ไซส์สวยด้วย ฮะ ที่ไซส์สวยเพราะว่าแถวบ้านผมมัน สวยแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูแค่นี้ ฮะ ขออนุญาตวางนี่ครับ ไซส์ก็งามๆครับงามอยู่ ฮะนี่ ช่อนครับกัดกบยางแก้คันจิ๋วครับ ก็ไซส์โอเคครับ นี่เลย แต้มที่หนึ่งครับ ปลาช่อน ช่อนครับตรงสะพาน ครับ ผมจะลองตีลอดเข้าไปใต้สะพานนะท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ ใต้สะพานเลยนะ เอา นี่อาจ มีปลาซุ่มอยู่ครับ ไปอีกนิดครับ น่ามีครับท่านผู้ชม นี่ ไงผมว่าแล้วมันน่ามีตัว ตัวที่สองครับ ใต้โอ้ทำไมมัน ผอมแบบนี้ มันผอมครับผู้ชม แต้มที่สองครับใต้สะพาน มันอาจจะหลบร้อนครับไปอยู่ใต้สะพานก็ได้นะครับตัวที่สอง กบยางแก้คันจิ๋วครับ จะใช้ตัวนี้ยาวๆนะครับทริปนี้ ตัวเล็กๆเหมาะกับปลาตัวเล็กๆครับตัวนี้ผมว่ามันผอมไปนะ เห็นไหมครับ ปล่อยดีกว่า ไซส์ก็แค่นี้นะครับ แถวบ้านผม ไม่ใหญ่ไปกว่านี้ <laughs> ประมาณนี้ครับ แต้มที่2ครับ ยางแก้คันจิ๋วครับ ขออนุญาตปล่อยนะครับ ไปแล้ว 2แต้มผ่านไปครับ ดูต่อครับท่านผู้ชม น้ำใสนะครับ ตรงนี้ นั่นไงท่านผู้ชม มาแล้วครับ ตัวที่3แต้มที่3นี่ ใสโอเคครับ นะ ตรงนี้มีปลาครับ มันพอดีผม ปล่อยเหยื่อจมนะเมื่อกี้ ปล่อยให้เหยื่อมันจมครับ แล้วก็ค่อยๆอาจจะเคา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 ะมาในใต้น้ำก็ได้ผลครับ เนี่ย เหยื่อจมแล้วเคาะเคาะมานะ ก็ มีตัวอีกแล้วครับ แต้มที่3แล้วครับ หมายนี้ ด้วยเหยื่อกบยางแก้คันจิ๋วตัวเดิมครับ เหยื่อตัวนี้โอเคเลยนะ ผม อยากจะแนะนำมาก อุ๊ย เดี๋ยวขอ ใส่ถุงมือแป๊บนึงครับ ก็ อยากจะแนะนำนะครับนะที่ เข้าหมายหรือแถวแถวบ้านมีแบบเขาเรียกว่าอะไร ปลาตัวไม่ใหญ่ครับนะฮะ พวก เก็บปลาเค็มปลาอะไรเงี้ย ผมว่าเหยื่อตัวเนี้ย โอเคเลย มันเหยื่อตัวเล็กครับ ปลาไม่ระแวงด้วย ปลากัดไม่ระแวง อู้ จบข่าวครับ ไม่ได้เก็บ โอ้ สิ่ง หลุดไปแล้วครับ แต้มที่3นี่ครับน้ำมันไหลลงครับ อีกแล้ว ท่านผู้ชม กัดใหญ่กัดแรงมาก ขาด อู้ ขาด โอ้ ขาดครับท่านผู้ชม เหยื่อผมไปแล้ว อุ้ยไม่ขาดหลุด นึกว่าขาด อู้ เสียดายครับ หลุดเฉยๆครับท่านผู้ชม ไม่ขาด กระโดดลอยมาเลยครับ เสียดายดูไหมครับ นี่ครับอยู่ครับท่านผู้ชมอีกแต้มครับท่านผู้ชม น่าจะ3 4 fish
นิดหน่อยนะนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> Snake fish
Yeah. You put back. You put back.
ตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> พอดีชาวต่างชาติครับเขาถาม นี่ครับ ก็ขอเก็บนะครับ ไซส์แค่นี้ก็โอเคแล้วครับบ้านผม เมื่อกี้แบตหมดครับรี่มันตัดไป เก็บเลยครับ นี่ใช้เป็นหนอนยางครับ กี้เหยื่อยางผมก็ขาดไปแล้วเสียดายมาก ดูต่อครับ ก็เหยื่อยางแบบนี้ข้อดีคือมัน action มันเบาครับท่านผู้ชมแล้ว ปลาเนี่ยมันไม่ค่อยระแวงครับ action แรงๆเนี่ยโอ้แถวนี้ไม่ได้เลยครับแถวบ้านผม กบยางแบบ ตีน้ำแรงๆหรือจะเป็นเหยื่อกบ ไม้กบทรายกบกระโดดเนี่ย ไม่ค่อยมีผลงานครับ ปลาไม่ค่อยกินครับ อาจจะเป็นเพราะว่าปลาตัวไม่ใหญ่ ก็จะไปเล่นประเภทนี้แหละครับ กบยาง ตัวเล็กๆปลายางผิวน้ำ พอมีตัวครับ ให้ได้เล่น ครับท่าน ผู้ชมครับทริปนี้ก็ ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ได้แต้มจริงๆก็ประมาณ 4-5 แต้มครับถ้าจะไม่ผิดนะ ทั้งที่หลุดด้วยนะครับแล้วก็ หลุดมือด้วยครับปล่อยด้วยก็มี ได้ประมาณ 3-4 แต้ม 5 แต้มนี่แหละครับ ก็วันนี้ก็ เหยื่อขาดไปตัวนึงครับ แล้วก็ปลาหลุดไปอีกตัวนึง ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับวันนี้ หมายนี้ก็ยังกัดดีอยู่ครับถ้ามีเวลานะ นี้มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวครับ ยังไงก็ต้องขอให้ ท่านผู้ชมนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับ กด ติดตามกด Subscribe นะแชร์กดไลค์ด้วยสำหรับท่านผู้ชมที่ เข้ามารับชมใหม่นะครับ ท่านผู้ชมที่เคยรับชมแล้วก็ต้องฝากติดตามผลงานด้วยครับ สำหรับวันนี้ที่เก็บได้จริงๆก็ประมาณ2แต้มครับ นี่ครับ ใส่ในลังไว้ อ๋อเดี๋ยว หลังไม่ได้เปิด นะครับวันนี้ก็2แต้มครับ ไซส์ก็ประมาณ นี้นะครับแถวนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วครับแค่นี้อ่ะ2แต้มครับวันนี้ที่เก็บได้ที่จริงได้เก็บ3นะแต่เผอิญมัน หลุดมือ ตกน้ำไปนะครับ ก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ